สวัสดีครับผมพรายนารายณ์ อึ่งอุบลครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อึ่งอุบลครับ
ก็อยู่ที่อุบล มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรา
ก็มีเพชรมงคลและพี่ๆในค่ายด้วยครับ
อ่า ตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสี่อ่ะร้อยห้าเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรชลธาร
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันเป็นไงบ้าง
เสมอครับ
เคยเสมอกันมา วันนี้เลยมาล้างตากันนี่เลย
ครับ
มาแก้กันเลยที่นี่เลยอ่ะคิดวันนี้เอาชนะเขาได้ไหม
ใช่ครับ เอาชนะได้ครับ
อ่าเขามวยสไตล์นะ
มวยเขาครับ
อืมต่อยกันมาล่าสุดเลยเหรอโอ้วันนี้พร้อมเต็มที่
ใช่ครับ ครับ
เมื่อเช้าซ้อมหนักยัง
ยังครับ
แล้ววันนั้นที่ต่อยกันเวทกี่กิโล
สี่สิบเอ็ดครับ
สี่เอ็ดวันนี้ต่อยเวทที่
สี่สิบครับ
สี่สิบอืมวันนี้พร้อมเต็มที่
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลได้
คุมมาสามครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
สวัสดีครับ
ฝากเชียร์เลย
ฝากเป็นกำลังใจให้พรายนารายณ์ อึ่งอุบลด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ
ครับ